ครับ สวัสดีครับ FC รุจิ Channel และก็ต้านไพหนาวชาวล้านนาทุกท่านครับผม วันนี้มาปะกั๋น เมินแล้วบ่ได้ทำยูทูบครับ <laughs> ก็ โอ้ งานหลายอย่างนะครับเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ งานแมคโครก็มีเรื่อยๆ ครับ แต่ไม่ได้ทำ ก็วันก่อนนั้นนะฮะ มีท่าน FC นะครับ จากบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นะครับ โทรเข้ามาหานะครับ เรื่องการใช้รถแบ็คโฮของ Bobcat นะครับ E55Z นี้เป็นไงบ้างนะ ก็การใช้งานนะครับ ผมก็ตอบเข้าไปว่าการใช้งานของ E55Z นี้นะครับ ดูลักษณะการใช้งานทางที่แคบนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่า E55Z นี่ตูดจะสั้นนะฮะ ตูดของ เพราะมันเป็นทรงกลมอ่ะ ตูดจะสั้น ถ้าเราเสริมอุปกรณ์เยอะแยะเนาะ แบบของผมเนี่ย ก็ปัญหาก็จะเกิดหน่อยหนึ่งครับ ปัญหาเกิดที่ว่าความหนักครับ ความหนัก ความหนักของบุ้งกี๋นี่ใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่ายี่ห้ออื่น <laughs> บุ้งกี๋ใหญ่มากนะครับ หนักนะ ถ้าบ่มีอุปกรณ์เสริมโอเคครับ เราสามารถขุดไกลได้ ยื่นแขนไกลละ อุ้มเต็มได้สบาย แต่ทีนี้ แต่ต้องยืนท่าให้ถูกนะครับ ถ้าขุดด้านข้างนี่มีสิทธิ์ยกนะครับ ก้นยกนะครับ เพราะว่าไม่มีบาลานซ์ ไม่มีบาลานซ์หลังนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงกลม พอมันเป็นทรงกลมละ คืออันตรายก็จะเกิดขึ้นละ ก็ถ้าเรารู้ทางนะครับ เรารู้ทางเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ขุดแบบไหน เอาดินขนาดไหนนะ อย่าอุ้มมาก เพราะว่าบุ้งกี๋อะมันใหญ่อยู่แล้วครับ ถ้าอุ้มเยอะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ร่วงอะมี ถ้ายกของหนักเนี่ย มันก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ค่อยๆ ยกนะครับ ยกแล้วก็ลอยพื้นมานิดหน่อย ยกลอยพื้นมานิดหน่อย แล้วก็ไม่ให้มันพลิกอะครับ ถ้าอุ้มดินน่ะ ยกขึ้นสูงๆ น่ะ ถ้าเวลามาด้านข้างนะฮะ ด้านข้างแท็กเนี่ย อันตรายมาก <laughs> บอกให้ แต่ว่าเครื่องพวกนี้โอเคมาก อึดนะครับ แรงนะเหลือๆ แรงนะบ่มีปัญหาครับ เหลือๆ อยู่แล้ว ตามที่ใช้มาเนี่ยนะฮะ แรงนี่โอ้โห มหาศาลครับ นิ่มครับ เสียงเบามากนะครับ เสียงเบามาก ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องเสียง การทำงานนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ บางคนเราไปทำงานกับรถรุ่นอื่นนะครับ ของเรานี่แทบจะบ่มีเสียง เสียงนี่แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ เสียงเบามากครับ แต่ชอบ ชอบเรื่องเสียง แรง โอเคนะครับ ประหยัดน้ำมันไหม ก็คำว่าประหยัดน้ำมันนี้ตามที่ผมใช้นะฮะ ชอบครับเรื่องการประหยัดน้ำมัน ไม่มีปัญหา น้ำมันนี่ชัวร์ๆ ครับ ทำงานทั้งวันเนี่ยผมเอาตั้งแต่เช้าเนี่ย น้ำมันนี่ไปไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ปรับอยู่ที่ 1,800 นะครับ รอบเครื่องประมาณ 1,800 ที่ผมทำทุกวันนี้นะ 1,850 อย่างเงี้ย ถ้าแข็งหน่อยก็ 1,900 ก็แล้วแต่นะ อยู่ที่เราอีกที ปรับได้ตรงไหนได้กัน ว่ากันไป อันนี้มีฝาท่ออยู่นะครับ วันนั้นฝังท่อไว้ นี่เขาจะเทเป็นลานกว้างครับ ตรงวันนั้นมาถมนะฮะ มาถมที่ตรงนี้ ถมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราปรับให้ได้ระดับ แล้วทีนี้เขาจะปลูกหญ้า ตอนนี้เขากลับว่า เอ้ย เอาจะเทดีกว่า ก็ต้องมาปรับดินออก เอาดินออกอีกทีหนึ่งนะครับ เรามีหน้าที่ทำก็ทำไปนะครับ แต่งานเราอะจบไปละ ส่งงานเรียบร้อย เบิกเงินเรียบร้อยละ แต่ตอนนี้ก็เป็นพิเศษเขา เขาให้มาไม่ได้ผิดเรา <laughs> ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เขาให้ทำอะไรก็ทำ แต่เขาก็จ่าย อันนี้ทำจ่ายเป็นวันครับ นี่ลงลึกไม่ได้ มีฝาท่ออยู่ เดี๋ยวฝาท่อแตกอีก งานเข้าอีก ดีครับช่าง นี่ช่าง ไทยใหญ่ครับ ไทยใหญ่ เขามา เขาก็เก่งนะครับ ช่างพวกนี้เก่ง ดูแลระดับอะไรให้ ครับ พูดถึงรถนะฮะ เขาว่าอยากจะได้ที่มีที่คีบนะฮะ ตัวปลดเร็วอะไรพวกเนี้ยถ้าใส่พวกนี้แล้วนะฮะ น้ำหนักอะเพิ่มแน่นอนครับ เพิ่ม ถ้าลดบุงกี่ได้นะฮะลดบุงกี่ลงหน่อยเนี่ย ลดบุงกี่ให้มันเท่ากับยี่ห้ออื่นนะครับ ลดลงหน่อยนี่โอเคนะ อันนี้หนักนะครับบุงกี่นี่ใหญ่มันใหญ่ มันเท่ารถ80อ่ะ70 80นู่นน่ะ บุงกี่มันน่ะ แต่มันยังแรงเหลือๆอยู่นะ เวลาตักเนี่ยไม่ต้องห่วงทำงานนี่เต็มที่ มันได้ระดับปั๊บเนี่ยเรารู้ละรู้ระดับมันก็ได้ละตอนนี้ที่มันนี้ก็ระดับมาได้นั่นแหละ <laughs> มันเจอคานครับคานที่เขาทำไว้ ยึดกำแพงเนี่ย ตัวนี้มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรที่เขายึดกำแพงอ่ะ ไม่ใช่คานอ่ะ ตัวยึดอ่ะตัวยึดกำแพงครับมันลากยาวลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันสูงละอันนี้ไปเจอใส่ นะครับ อ๋อนั่นอีกหน่อยครับได้ เดี๋ยวเราเข้าไป จัดการ ได้เลย สูงไปหน่อยเขาบอก สูงไปหน่อย ครับ นี่แหละครับ งานถ้า นี่เจ้าของเขาเป็นครูครับ เป็นครู แล้วก็ เขาไม่เก่งในเรื่องการก่อสร้างนะครับ แต่ว่าสเปคเขาดี เขาทำเขามีสเปคเขาละเอียดนะครับ ก็ดีครับ ถ้าทำงานเขาละเอียดเนี่ย ก็ดี การทำงานของเราก็ง่ายขึ้นนะครับ ถ้า ไม่ละเอียดถ้าเราทำยังไงเอาตามเราเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาอีก นี่เขาให้ช่างเขาดูแลอย่างดี นะครับ ได้ระดับหน้ามันปั๊บตอนนี้ก็เดินหน้าได้ละ ทีนี้ไม่รู้ระดับเนี่ยมันปัญหา ทำงานถ้าได้มือง่ายครับ ช่างกับเราเนี่ยถ้าคุยกันได้มือพูดกันรู้เรื่องนะครับจบ บางที่ไปนี่โอ้โหช่าง ไม่สนใจเวลาเราขุดถอยหลังไปแล้วได้ไม่ได้ มันเอาเราว่า ไม่ได้ก็บ่นอ้าวตาย เราก็ ขับรถ ขึ้นขึ้นลงลงว่าตาย ระดับไม่ได้อยู่ที่เรา ถ้ามันได้ระดับก่อนอย่างเงี้ยอย่างงี้โอเคเลยตอนนี้เราเดินหน้าได้ละ เดินหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเดินไม่ได้เดินหน้าถอยหลัง <laughs> เราก็ทำถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็เอาระดับที่มันได้นะ รถมันก็รู้ระดับเองละอันนี้ ถ้ารถเอียงนะครับ ถ้าจอดรถเอียงปั๊บ มันก็ไปละทีนี้ ระดับมันเอียงตาม ถ้ารถตรงอ่ะยังไงมันก็ตรง ครับ ครับวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าคลิปนี้นะมันจะลงทั้งเฟซเนาะ เฟซนี่มันเอาเยอะมาได้นะครับมัน เวลาเยอะมันก็ไม่ยอมอัปโหลด นะครับมันก็เอาประมาณนี้มันได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับแล้วก็คุยกันประมาณนี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม รุจิ Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ แต่วันอะไรอะ ลอยกระทงนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับผม วันนี้รุจิ Channel ครับผม สวัสดีครับ